สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ พลังงานไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ เป็นพลังงานอย่างไรให้กับทุกคนได้ทราบนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าพลังงานในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ จะเป็นเรื่องราวเช่นไร จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ สิ่งที่คุณพึงระมัดระวังขอให้ไพ่ช่วยชี้แนะช่วยบอกนะคะ มาเริ่มกันเลย ใบแรกนะคะเป็นพลังงานของ The Emperor นะคะ ต่อมาแปดดาบนะคะ เจ็ดไม้เท้า อัศวินถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ ห้าไม้เท้านะคะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ คุณเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ เป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ห้าเหรียญนะคะ สิบดาบ แล้วก็ ว้าว Judgment ยินดีมากนะคะ ยินดีกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งมันต่อเนื่องมาหลายๆ อี พี แล้วนะคะ ในเรื่องของการ โดนทำร้าย โดนกลั่นแกล้ง มีคนคอยรังควานชีวิตของคุณนะคะ โดยที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมอะไรใดๆนะคะ พลังงานของคนที่ทำร้ายคุณก็เป็นคนตัวเล็กหน้าแหลมนะคะ หน้าตาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ ก็กากันมากนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม ขอโทษค่ะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าเป็นชาว อ่า ช่วยดูแล้วเป็นธาตุลมเยอะมากกว่า แต่ไม่มีชาวอื่นละนะคะ ซึ่งพลังงานเนี่ยนะคะ มันเป็นความแตกต่างจากคุณมากนะคะ ของคุณเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกของเขาเป็นธาตุลม มันมีความแตกต่างกัน เพราะพลังงานของคุณค่อนข้างจะนุ่มนวล อ่อนโยน ใจดี เป็นคนอัธยาศัยดีมองโลกในแง่ดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา แต่ในพลังงานของเขาคนนี้เป็นไงคะ ความอิจฉานะคะ มีความเฉลียวฉลาดมากนะคะ คนนี้ แต่เป็นความฉลาดแบบเล่ห์กลโกงนะคะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะนะคะ มีนิสัยของความขี้อิจฉา มีนิสัยของความรุนแรง ชอบลงไม้ลงมือ ชอบทำร้าย ชอบพูดเสียงดังนะคะ ชอบแบบว่าด่าทอเพื่อให้คนอื่นรู้สึกกลัวเขาอะนะคะ เขาอาจจะดูไม่มีจิตวิทยาเหมือนคุณ คุณมีจิตวิทยาในเรื่องของความอ่อนน้อม ความนอบน้อมเพื่อครองใจคน แต่เขาคนนี้แตกต่างค่ะ เขาอยากให้คนรักเขา อยากให้คนมาสนใจเขา แต่เขาใช้วิธีการของการบีบบังคับนะคะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยเป็นที่รักของใครสักคนเลยนะคะ ความอิจฉาก็เลยพุ่งตรงมาที่คุณนะคะ อยากจะหาเรื่อง แล้วก็คิดว่า คุณเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะ คุณเป็นคนเงียบๆอะค่ะ ไม่มีอะไรเหมือนประมาณว่า คุณคงไม่มีทางสู้เขาอะ เขาก็เลย จัดการคุณแบบเล่นใหญ่มากนะคะ ในการทำร้ายนะคะ แต่หารู้ไหมจุดพลังงานตรงกลางของคุณ ไพ่ The Emperor อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เนี่ยนั่งมองพระราชาองค์นี้นั่งมองเด็กถือดาบคนนี้อยู่ว่า เธอกำลังทำอะไรกับลูกของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นเปรียบเสมือนคุณพ่อ เทวดา เทพประจำตัว หรือผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายอะไรต่างๆ อาจจะมองเขาอยู่ก็ได้นะคะ มองดูความเคลื่อนไหว มองดูชีวิตของคนคนนี้ และไม่มีทางที่เขาจะไม่ลงโทษค่ะนะคะ ในสิ่งที่เขาโดนนะคะ เขากำลังแพ้ภัยตัวเองอย่างหนักเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้มืดแปดด้าน สับสน ไม่รู้จะไปซ้าย ไม่รู้จะไปขวา ไม่รู้ว่าจะจัดการตัวเองอย่างไรนะคะ ตอนเนี้ยมันเหมือน เขากำลังโดนสิ่งที่คุ้มครองดูแลคุณน่ะ เขาเอาคืนนะคะ ไพ่พระราชา The Emperor นะคะ เป็นในลักษณะของการเอาคืนนะคะ ทำให้ชีวิตของคนคนนี้เผชิญกับความยากลำบากอย่างรุนแรงนะคะ ความติดขัดนะ เขาดูแบบไม่ยอมแพ้คุณนะ อยากจะสู้ อยากจะต่อสู้ อยากจะเอาชนะคุณให้ได้ แต่เอาถ้าเราพูดหยาบๆอ่ะ มันก็เหมือนคนไม่สำเนียกอ่ะทุกคน ไม่ประมาณตน วาสนาตัวเองมาเท่านี้ บารมีตัวเองมาเท่านี้ คุณน่ะมีอะไรที่เหนือกว่าเขาเยอะทุกเรื่อง คุณไม่ต้องทำร้ายเขาเลยค่ะ ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้เขาแพ้ภัยตัวเอง ก็ยังได้เลยนะคะ แต่คนคนนี้ไม่ประมาณตัวเอง ไม่ ไม่สำรวมนะคะ ไม่นอบน้อม ไม่รู้จักถึงจุดของความสำนึกอะไรใดๆเลยนะคะ มันก็เลยมาจนถึงจุดของความเด็ดขาดในการตัดสินใจจากเบื้องบนนะคะ ในการลงโทษเขา ในการจัดการเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขากำลังติดขัดในเรื่องของการเงิน เงินไม่เข้านะคะ การเงินเนาะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น อืม เขาดูอิจฉาคุณมากเลยนะคะ อิจฉาในความอบอุ่นในครอบครัวของคุณ การเพียบพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ เพียบพร้อมด้วยพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นคอยโอบอุ้มดูแลปกป้องคุณอยู่เสมอ เขาเหมือนเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคุณแล้วเกิดความรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณถึงเป็นแบบนี้ดีจังเลย ทำไมดูสุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเหนื่อย จริงๆคุณก็คุณก็เหนื่อยในจุดของคุณนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็ จัดการคุณขยี้คุณนะคะ เป็นความอิจฉามากนะคะ อิจฉาเหมือนเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเห็นตัวเองด้อยกว่านะคะ ก็เกิดความน้อยน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ อืม จิตใจของเขามันไม่มั่นคงมากพอที่จะหยุดความความคิดตรงนี้ มันนำพามาสู่การทำลายคุณนะคะ เนี่ยเห็นเป็นไพ่แบบไล่ไล่กันมาเลยนะคะ สองดาบไม่พึงพอใจน้อยอกน้อยใจคิดมากพอคิดมากปุ๊บกลายเป็นความคับแค้นขึ้นมาทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรให้นะคะเขาทำตัวเขาเองมาทั้งหมดเลยในสิ่งตรงนี้นะคะก็พ่ายบารมีของคุณแบบสุดจัดเลยอยากทำลายชื่อเสียงอยากทำลายความสุขอยากทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นที่คุณได้ที่คุณมีอยู่นะคะ เนาะใน อี พี นี้มาสื่อสารให้คุณได้รู้อีกหนึ่ง อี พี ให้คุณได้รู้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้อย่างเพียงลำพังอย่างน้อยคุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณซึ่งเขาอาจจะนำพาให้คุณได้มาฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะโดยที่ให้ว่าเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลางในการนำสารของท่านมาส่งมอบให้พวกคุณนะคะในสิ่งสิ่งนี้ก็ดีขึ้นนะคะนะเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะเวลาของการหลุดพ้นวิบากกรรมหลุดพ้นเหตุการณ์หนักๆเหตุการณ์ใหญ่ๆนะคะหลุดพ้นหมดแล้วใครที่รังแกคุณนะชีวิตกำลังวุ่นวายใครที่ให้ความร่วมมือในการทำร้ายคุณเขาก็กำลัง ตกตะกำลำบากวุ่นวายเช่นเดียวกันนะคะณตรงตรงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูแพ้อย่างราบคาบแล้วคุณจะกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรักคุณมีคนชื่นชมคุณผลงานการทำงานอะไรต่างๆมันจะโดดเด่นขึ้นนะคะชีวิตของคุณจะสบายไม่ต้องมานั่งคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดมานั่งเครียดว่าแล้วในแต่ละเดือนเราจะผ่านไปได้ไหมการเงินนะคะอืมดูสิคนนี้หมดฤทธิ์แล้วอะค่ะพอเขาหมดฤทธิ์แล้วสิ่งดีๆก็หลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากมายไปหมดอะค่ะในสิ่งที่เขาแกล้งคุณคือปิดกั้นทุกอย่างเลยเพื่อไม่ให้คุณได้เงินไม่ให้คุณมีชื่อเสียงไม่ให้คุณมีความสุขนะคะความอิจฉาริษยามันเป็นไฟนรกที่กำลังเผาหัวใจของเขานะคะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้นะคะอืม เขาคิดยังไงนะคะ เอ่อเขามองว่าคุณได้ดิบได้ดีมากเลยอะความอิจฉามาตลอดเลยทุกคนนะ อิจฉาที่สุดนะคะทำไมคุณถึงได้รับแต่เรื่องดีๆนะคะคุณดูมีความสุขอะมันเป็นพลังงานของความเป็นสิริมงคลความสุขนะคะคนคนนี้แบบ คิดทำร้ายคุณมานานมากนะคะแต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะคุณเป็นคนมีพลังในตัวเองสูงมากนะคะคุณก็รอรอว่าเมื่อไหร่จะหลุดพ้นเมื่อไหร่มันจะมีวันของคุณซึ่งมันก็มาถึงแล้วนะคะเป็นสัญญาณที่ดีให้คุณรู้ว่าชีวิตของคุณได้หลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆที่คุณทุกข์ทรมานมาหลายสิบปี มันผ่านไปแล้วค่ะทุกคนนะคะเนี่ย The Emperor อยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นแปลว่าเขามาให้กำลังใจคุณสื่อสารกับคุณนะคะชีวิตของคุณจะได้รับอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมันก็เลยมีมารมาขวางเป็นเป็นเรื่องปกติทุกคนยิ่งสิ่งที่คุณกำลังจะได้มันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนอุปสรรคก็จะเยอะมากขึ้นมากขึ้นตามระดับบารมีของคุณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจแล้วผ่านมาได้ก็สุดยอดแปลว่าเราเข้มแข็งและคู่ควรที่จะได้รับรางวัลสิ่งที่เขาจัดสรรจัดเตรียมไว้เพื่อรอคุณนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากศัตรูมีพลังงานจากความรัก ความรักใครสักคนหนึ่งที่เคยปฏิเสธความรักจากคุณ ไม่เคยยอมรับความรู้สึกของตัวเองปากแข็งดื้อรั้นนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจเมื่อก่อนเขาอาจจะเลือกการงาน เลือกโอกาส เลือกสิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่คุณนะนะคะ เขาเลือกอย่างอื่นไป แต่เวลานี้นะคะ พอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วตำแหน่งเอ่ย หน้าที่การงานการเงินเอ่ย เขาหันกลับมา เขาไม่เห็นคุณค่ะ ไร้การติดต่อสื่อสารจากคุณ เงียบสนิทเลย เงียบกริบมากนะคะ เขาอยู่บนบัลลังก์อย่างโดดเดี่ยวนะคะ อ้างว้างมากๆนะคะ รู้สึกผิดหวังกับตัวเองในการตัดสินใจเลือก เลือกผิดนะคะ รู้สึกคิดถึงคุณ รู้สึกต้องการคุณเป็นอย่างหนักแล้วก็รู้สึกมืดมนกับชีวิตมาก ในวันที่ไม่มีคุณ มันก็เป็นอะไรที่เขาเกิดมา เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน คนคนนี้ดู ดูท่าทางจะไม่ยอมแพ้นะคะ ข้างบนนี้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมสูญเสียคุณไปนะคะ อืม ดูเขาพยายามมากเลย พยายามที่จะ ควบคุมคุณ พยายามที่จะขัดขวาง อืม พยายามที่จะขัดขวางไม่ให้คุณสมหวังนะคะ เขาก็เปรียบเสมือนมารอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้ามองในมุมนึงนะ เขาเขาแบบว่าขัดขวางสุดฤทธิ์สุดเดชเลย นั่นแปลว่าแฟนเก่ากำลังไล่ล่าคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว หรืออาจจะรู้ตัวก็ได้นะคะ เขารู้สึกโหยหาการมีคุณมากๆ เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะ มันมืดมนไปหมดแล้ว มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเขา เป็นผู้ให้กับเขามาตลอดเลย อืม เขารู้สึกยังไงใช่ไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่ความรักนะคะ จากเขาอะ เพียงแต่เขาอยากได้ อยากครอบครอง อยากมีคุณอยู่ข้างๆ เพราะ คุณสมบัติของคุณดีอะค่ะ ดีและใจดีกับเขามาตลอด ให้กำลังใจกับเขามาตลอด เพียงแค่เขาเหงาอะค่ะ ณ ตอนเนี้ย เหมือนเขาไปเจอคนนั้น เจอคนนี้แล้วมันไม่มีใครเหมือนคุณนะคะ เขาถึงวนกลับมาหาคุณได้ แต่ถามว่ารักไหม ครูไม่ได้เห็นพลังงานของความรักเกิดขึ้นนะคะ อืม มันเป็นความเศร้า มันเป็นความเสียหน้าที่โดนปฏิเสธจากคุณ มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว อยากได้ความสมบูรณ์แบบตามที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะ คนคนนี้แบบดูไม่อยากยอมแพ้เท่านั้นเองนะคะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ ถ้าเป็นเนื้อคู่ของคุณจะต้องมาอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกเริ่ม เราต้องทำอะไรให้ชัดเจน มีสปิริตทางความรักนะคะ เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันว่า แล้วยังไงอีกนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากเขาได้หรือไม่ หลุดได้แน่นอนนะคะ เป็นแน่แท้ คุณจะหลุดพ้นจาก ความสัมพันธ์ที่ toxic ตรงนี้นะคะ สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกยากลำบาก มีอุปสรรคนะคะ ต่อการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เดี๋ยวมันก็หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เพราะสิ่งที่อ้อเห็นคือ เขาขวางคุณทุกอย่างเลย คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณฝันถึงเขาบ่อยๆ ฝันในเชิงเสน่หา สิบแปดบวกนะคะ หรือพลังงานแบบมีอะไรแปลกๆ เหมือนมีใครพยายามจะควบคุมคุณอยู่ คุณก็รับรู้ได้นะคะ คุณก็รับรู้ได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เห็นขึ้นมาคือเขาอยากชนะคุณเท่านั้นเอง แต่คุณไม่ต้องกังวล คุณมีคุณพ่อของคุณตรงเนี้ยนั่งคุ้มครองคุณอยู่ ดูแลปกป้องคุณอยู่ เป็น The Emperor นะคะ เหมือน เหมือนเอาค่อย เอาง่ายๆดูจากไพ่เขาเป็น center เป็นตรงกลางใช่ไหม เขาเป็นตรงกลางแล้วตรงเนี้ยตุยราบคาบ ตรงนี้ก็ตุยราบคาบ ตรงนี้ก็พ่าย ตรงนี้ก็พ่าย เห็นไหมเขาเป็นแบบสี่ทิศสี่ทางเลยอะค่ะ นะคะ สี่ทิศของเขาอะค่ะ ไม่มีศัตรูคนไหนอริคนไหนก้ำกลายคุณได้ เขาฟาดหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีของดีอยู่ในตัว คุณมีสิ่งดีๆ บางคนอาจจะมีเครื่องรางป้องกันตัวก็ได้นะคะ ใน สิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้หลังจากที่คุณผ่านพ้นเรื่องราววุ่นวายโกลาหลอะไรต่างๆ สิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ ชนะเลิศค่ะ การเริ่มต้นใหม่ การได้รับข่าวสารการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เปลี่ยนแปลง คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน ใครบางคนที่จะเอาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมาให้กับคุณ ซึ่งเขาอาจจะเป็น messenger เอาจดหมายจากใครสักคนหนึ่งมามอบให้กับคุณ เอาของขวัญอะไรจากใครสักคนหนึ่งมามอบให้คุณกับคุณก็ได้ เป็นในเรื่องของการสื่อสาร เป็นในเรื่องของการติดต่อเข้ามานะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอย เหมือนคุณอาจจะฝัน หรือคุณอาจจะไปดูดวงแล้วรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าตัวเองจะได้อะไร แล้วคุณกำลังรอกับสิ่งสิ่งนั้นอยู่อะค่ะ เดี๋ยวข่าวสารที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้จะเข้ามานะคะ อืม กว่าคุณจะได้นะ คุณเหนื่อยมากเลย ชีวิตของคุณมันไม่ง่ายจริงๆเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ขออนุญาตดูกันต่อ นะคะ คุณจะเจอความรักดีๆไหม เจ็บมาเยอะแล้วกับความรักครั้งนี้ จุดตั้งต้นของความวุ่นวายก็มาจากความรักด้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย เอ่อ ถามว่าเป็นยังไงนะคะ คุณจะสมหวังค่ะ คุณจะได้เจอพบรักครั้งใหม่ ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มาพร้อมกับความอบอุ่น การปกป้อง การดูแล การให้เกียรติต่อคุณนะคะ มันถึงจุดของการเปลี่ยนแปลงโดยแท้จริงนะคะ ว้าว คุณเหนื่อยเนาะกับที่ผ่านมา คุณต่อสู้กับความไม่ชัดเจน คุณต่อสู้กับคนที่โกหก คุณพยายามที่จะเอาตัวเองให้หลุดออกมาจากบ่วง กิเลสตัณหาตรงนั้นนะคะแล้วคุณก็หลุดได้แน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขอย่างมากอะ คุณจะมีความสุขโดยแท้จริงของคุณเลยนะคะ คู่ครองของคุณรอคุณอยู่นะคะ รอคุณอยู่จริงๆ แต่ไม่ใช่คนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ แล้วก็คนที่ทำร้ายคุณนะคะ เป็นศัตรูอะไรต่างๆ จุดเริ่มต้นก็มาจากความรักเหมือนกันนะคะ อืม คนที่รอคุณอยู่เป็นลักษณะยังไงนะคะ The Empress สูงศักดิ์ค่ะ สูงศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ เป็นนายตัวเองนะคะ เอ่อ แล้วก็พลังงานเป็นคนเก่ง อาจจะเป็นทหารแต่มีบทบาทของการเป็นนักธุรกิจร่วมด้วยนะคะ มีความเป็นทหาร มีคนเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่ฝึกการทหารมาอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ แล้วก็ดูดีมากๆคนนี้นะ อืม เป็นคนที่ระมัดระวังตัวรอบคอบนะคะ เออ เขาจะดูเป็นคนดูลึกลับหน่อยนะคะ แต่จริงๆเขามีชื่อเสียงในแวดวงของเขาอย่างมาก เนื่องจากว่าคุณอาจจะยังไม่เคยได้รู้จักเขาอะนะคะ คนคนนี้สังเกตดูคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันว่าเขาสังเกตดูคุณเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะ ต่อตัวคุณนะคะ ในสิ่งที่เขาสังเกตนะคะ เขารู้สึกอย่างไร อืม เขารู้สึกว่าคุณอดทนมากเลย เขารู้สึกว่าชีวิตคุณมันไม่ง่ายเนาะ การที่คุณกว่าจะผ่านอะไรมาสักอย่างหนึ่ง คุณเหมือนคนคลำทาง เหน็ดเหนื่อย แต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากในสายตาเขาที่เขามองเข้ามา เป็นคนเฉลียวฉลาดนะคะ บริสุทธิ์นะคะ นั่นแปลว่าคุณไม่มีพิษภัยอะไรกับใคร แต่อย่าทำร้ายคุณ คุณก็เอาตัวรอดไหวพริบดีมาก คนคนนี้รับรู้ถึงการทำงานหนัก รับรู้ถึงชีวิตที่ยากลำบาก รับรู้ถึงอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่คุณเผชิญมานะคะ มันสุดแล้วจริงๆที่คนคนหนึ่งจะเจอแล้ว คนคนนี้ก็มองเห็นด้วย เขาอยากเปลี่ยนแปลงให้คุณได้สุขสบายนะคะ อยากให้คุณได้รู้สึกสุขสบาย ไม่ต้องทำงานหนักนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความปลอดภัยเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เขาจะปรากฏตัวในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะ เขาจะปรากฏตัวในชีวิตของคุณเร็วๆนี้หรือไม่ อ่า ถามว่าเร็วๆนี้ไหม สิ้นเดือนนี้ค่ะทุกคน สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวก็ปรากฏตัวนะคะ สิ้นเดือนธันวาคมก็จังหวะเขาดาวพอดีอะค่ะ หรืออาจจะคาบเกี่ยวข้ามไปถึงมกราหกเก้านะคะ มกราคมหกเก้าก็ประมาณต้นต้นมกราคมอะ ซึ่งเขาจะปรากฏตัวในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นจังหวะที่คุณสยบปัญหาทุกอย่างได้ด้วยแหละนะคะ เหมือนยุติปัญหาหมดเวรหมดกรรม หมดเคราะห์นะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในวันที่เขาปรากฏตัวในชีวิตของคุณนะคะ ความสัมพันธ์จะไปในรูปแบบไหนนะคะ ในความสัมพันธ์มันพุ่งไปถึงการแต่งงานได้เลยอะค่ะ เขาอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางบางสิ่งบางอย่างมอบให้กับคุณ แต่แบบเป็นเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์กับคุณมากเลยนะคะ อ่า เป็นเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ เป็นจังหวะที่คุณจะได้พบนะคะ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่นำพามาสู่การแต่งงานอย่างรวดเร็วนะคะ อืม ใช่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูแล้วแบบ เขาเข้ามาเพื่อแต่งงานกับคุณ <laughs> แล้วมีภารกิจร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คุณคือคนที่ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วนะ ที่คิดว่าเหมาะกับบารมีของเขา เหมือนดวงถูกสมพงษ์กันหนุนกัน เป็นคู่กัน เป็นเนื้อคู่ต่อกันอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนคุณโดนคัดเลือกมาแล้วอะ ถูกคัดมาแล้วอย่างจริงจริงจังนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ นึกวันแต่งงานของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆไหม นั่นเราดูไปถึงแต่งงานได้เลยนะเนี่ย ว้าว ใครที่ดูถูกคุณไว้นะ ไม่มีแฟนแบบนั้น ไม่มีแฟนแบบนี้ หรือใครที่ดูถูกคุณ หลายสิ่งหลายอย่างทั้งเรื่องการเงินการงานการใช้ชีวิต คุณโดนดูถูกมาสารพัดสารเพเหมือนกัน เดี๋ยวการแต่งงานในครั้งนี้จะสยบ ทุกๆคำพูดหมดเลย คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด ความรักของคุณจะหวานโรแมนติกมาก แล้วก็ มันจะเป็นแบบมีคนหน้าหงายอะค่ะ จากที่เคยสบประมาทคุณไว้ ดูถูกคุณเยาะเย้ยคุณ จะรู้สึกหน้าหงายมากนะคะ เนาะ มันเป็นพลังงานที่ เขามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงให้สู่ชีวิตของคุณนะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือเป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ มีความพร้อมที่จะดูแลคุณและเป็นรักต่างวัยนะคะ ก็เป็นรักต่างวัยที่เข้าใจคุณ รักคุณทนุถนอมคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากในสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ จากนี้นะคะ ต่อจากนี้เนาะ เขาดูสนใจคุณมากเลยนะเนี่ย คนคนนี้ที่แอบสังเกตดูคุณ แอบมอง แอบดูนะคะ ดูแบบสนใจนะ บุคเขารู้สึกยังไงในวันที่เขาส่องคุณดูคุณนะ อืม แอบดูมานานแล้ว เหมือนเดิมอะความเข้มแข็ง การใช้ชีวิตอย่างมีอุดมการณ์ แล้วคุณมีหน้าที่ในการ ช่วยเหลือผู้คนด้วยความเมตตาด้วยค่ะ เขาเห็น เขาเห็นพลังความเข้มแข็งของคุณตรงเนี้ย สปิริตของคุณมากๆนะคะ รู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้กับอะไรเยอะแยะ กับความไม่ถูกต้อง คุณยืนหยัดอยู่บนเส้นทางการทำงานของคุณได้อย่างสวยงามอะนะคะ อืม คนคนนี้อยากแต่งงานกับคุณน่ะ เขาไม่ได้คิดเรื่องเป็นแฟนค่ะ แต่เขาอยากแต่งงานกับคุณไปเลยนะคะ อยากแต่งงาน อยากคบ แบบเป็นคู่ครองเป็นคู่ชีวิตนะคะ นี่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ The Emperor คนนี้ เนื้อคู่ของคุณนะคะ อืม เป็นในลักษณะของ คนเก่งนะคะ คนนี้ก็มีความเป็นผู้นำสูงมาก นะคะ ปกป้องดูแลคุณได้ และจะไม่มีใครมารังแกคุณ ซึ่งใน อี พี นี้มันก็จุดเริ่มต้นคือศัตรูพ่ายอย่างหนัก หมดฤทธิ์หมดเดชแล้ว ไม่สามารถที่จะทำอะไร กับคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็ คนรักเก่าที่เคยเสียดายคุณก็หมดฤทธิ์หมดเดชเหมือนกันนะคะ คุณจะเข้าสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันมีความสมดุลมากขึ้น นำพาไปสู่ความสุขนะคะ อืม แต่เป็นความสุขตลอดกาลของคุณนะคะ อดทนอีกนิดนึงแล้วคุณจะได้นะ เนี่ยเห็นไหมชีวิตของคุณจะต้องคู่ควรกับ The Emperor อะค่ะ เพราะฉะนั้นบททดสอบที่คุณเจอมันก็เลยหนักหน่วงกว่าคนทั่วๆไปหน่อยนะคะ แต่ The Emperor คนนี้จะยกย่องคุณมากเลยนะคะ จะรักและตามใจคุณนะคะ จะแสดงออกทางความรักอย่างมาก และจะปกป้องคุณทุกอย่างเลยนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกพอใจในตัวเขา เพราะเขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขานะคะ อืม คนคนนี้ชอบคุณ ชอบในการวางตัว ชอบในท่าทีทุกอย่างทุกทุกอิริยาบถที่เป็นคุณนะคะ อืม บุ อ่า ภาพลักษณ์นะคะ สิ่งที่เขามองถึงคุณ สดใสมาก ก็บอกว่าพวกคุณดูเป็นคนที่ไม่มีมลทิน สดใส น่ารัก ไหวพริบดี รู้จักวางตัว ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคนทำงานเก่ง มีเสน่ห์มากๆ เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนดูมีความอุดมสมบูรณ์ในความเพียบพร้อมในตัวของคุณเองนะคะ ทุกอย่างคือดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ ต่อจากนี้ไม่มีอะไรให้คุณนั่งวิตกกังวลอีกต่อไปนะคะ หน้าที่ของคุณแค่รอวันเวลานั้นจะมาถึงเท่านั้นเองนะคะ ระหว่างรอก็ดูแล ดูแลผิวพรรณ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ นี่คือเรื่องราวในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายในการติดตามนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ